วัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ด้วยนะครับผมว่าความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมแต่วันที่ 15 ถึง 31 เนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ กดติดตามแล้วก็ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็เริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The World เข้ามานะครับ The World ที่นี่คงมีใครรู้สึกเหมือนกับอยากจะเราตอนนี้เราเริ่มรู้สึกหลุดพ้นนะแต่มีใครสักคนหนึ่งเป็นไพ่ The World เข้ามา มองเห็นตัวตนของชาวราศีกันย์หรือมองเห็นคุณกันหลายท่านเนี่ยเขามองเห็นว่าคุณตอนนี้คุณเริ่มอยู่ได้แล้วคุณเริ่มหายเจ็บคุณเริ่มอยู่ได้คุณเริ่มมีอิสระคุณเริ่มยิ้มแล้วแต่ความจริงภายนอกของผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะยิ้มที่ภายนอกหน้าตาเขาจะดูไม่เป็นอะไรปกติแต่เห็นไหมครับว่าเสื้อผ้าอาภรณ์เขาหรือร่างกายข้างในจิตใจเขาเนี่ยอาจกำลังร้องไห้อยู่ก็ได้เพราะฉะนั้น The World นี่คงมีใครรู้สึกเหมือนกับเขาอยากจะถามคุณว่าตอนนี้คุณยังอยู่ไหมคุณติดต่อเขาไปหน่อยหรือเปล่าช่วยทำให้ดีกับเขาหน่อยได้หรือเปล่าช่วยติดต่อเขาไปอยู่ข้างเขาต่อไปได้หรือเปล่าช่วยเหลือเขาต่อไปได้ไหมเพราะไพ่ The World หมายถึงว่า2ดาบเขารู้ดีว่าเขาทำอะไรไม่ดีไว้กับคุณเขารู้ดีว่าเขาทำปัญหาไว้กับคุณเพราะฉะนั้น2ดาบหรือ Two of Swords ไปเนี้ยคือเหมือนกับภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาหลับตาแล้วเหมือนกับกอดดาบเอาไว้กอดความเจ็บปวดกอดความเสียใจกอดดาบไว้ทำไมนะครับเพราะฉะนั้น2ดาบไปนี้คือเหมือนกับมันเหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยเขาเคยทิ้งความเจ็บปวดเคยทิ้งคุณไปหรือปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวหรือเงียบหายตายจากหรือเงียบหายไปจากคุณหรือว่าเคยทิ้งคุณไปยังไงก็ตามปัญหาที่เกิดมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทิ้งคุณไปก่อนหรือทำร้ายคุณหรือทำไม่ดีกับคุณแต่ไพ่ใบขึ้นมาว่า The World พอเห็นว่าคุณอยู่ได้ปุ๊บพอเห็นว่าคุณแบบกับไม่ได้ไปตามเขาแล้วนิ่งเงียบไปแล้วเฉยชากับเขาไปแล้วพอเห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนกับเลือกที่จะกอดดาบเอาไว้แม้ก็ต้องร้องไห้แม้ก็ต้องเจ็บปวดแต่คงไม่เอาตัวเองเนี่ยไปทำร้ายตัวเองอีกแล้วคงไม่เอาตัวเองไปเหมือนกับ ไปวิ่งตามใครอีกต่อไปแล้วเพราะแค่อยู่คนเดียวแค่อยู่คนเดียวแค่อยู่ตรงนี้ก็เจ็บปวดพออยู่แล้วอะแค่ถูกทิ้งก็เจ็บปวดพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นไพ่สองใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านที่ผมจะทำนายว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เคยถูกใครทิ้งหรือคุณจะทิ้งถูกคนทิ้งอยู่ก็ได้หรือคุณเจ็บปวดหรือเสียใจหรือตอนนี้ความรักของคุณนิ่งเงียบอยู่เนี่ยไพ่ The World บอกว่าตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยเขาคงอยากจะบอกแล้วว่าเขาอยากจะบอกแล้วว่าผิดหวังมากใช่ไหมที่มาเจอเขาเสียใจใช่ไหมที่มาถูกเขาทิ้งแบบนี้ถูกเขาทำร้ายแบบนี้แต่ช่วยเป็น The World ได้ไหมช่วยทำดีกับเขาต่อไปหรือเปล่าช่วยเหลือเขาต่อไปหรือเปล่าอยู่ข้างๆเขาหน่อยได้หรือเปล่าติดต่อเขาไปได้หรือเปล่าทำเหมือนเดิมที่เคยทำได้ไหมทั้งที่เราไปเป็นไพ่ The World กับ2ดาบทั้งที่เราไม่ได้เป็นฝ่ายถูกทิ้งขอโทษครับทั้งที่เราไม่เป็นฝ่ายทิ้งเขาไปหรือฝ่ายที่เขาผิดอะแต่เขาเป็นเหมือนกับไพ่ The World อยากจะให้เราติดต่อเขาไปอยากจะให้เราทำดีกับเขาต่อไปเพราะอะไรเพราะ Knight of Swords เข้ามาหรืออัศวินถือดาบเข้ามานะครับพออัศวินถือดาบใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าเพราะเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะคิดถึงแล้วว่าเขาเคยหยิบดาบอันนี้แล้วเขา เป็นไพ่สองดาบเขาหยิบดาบอันนี้แล้วเขาเหมือนกับเป็นคนที่เอาดาบเนี่ยไปทิ้งไว้กับคุณเพราะฉะนั้นคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยในวันนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับคนที่คุณรักนี่คือการทำนายดวงชะตาแล้ว ไม่ว่าชาวราศีกันย์หลายท่านคุณจะทะเลาะกับคนที่คุณรักไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทะเลาะอะไรกันไปหรือเงียบหายกันไป2 เดือนนะครับตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาทำร้ายคุณเขาเริ่มแล้วรู้แล้วว่าเขาทำผิดต่อคุณเพราะฉะนั้น The World เข้ามาเขาเลยอยากจะให้คุณเนี่ยอยู่ข้างๆเขาหน่อยได้หรือเปล่าช่วยไปติดต่อเขาหรือช่วยพูดคุยหรือให้โอกาสเขาหน่อยได้หรือเปล่าหรืออาจจะเหมือนกับเราเองอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำร้ายเขาหรือเป็นฝ่ายที่ผิดหรอกแต่เขาอยากจะให้เราติดต่อหรือช่วยเหลือเขาหรืออยู่เป็นคนดีอยู่เป็นความสุขอยู่คอยอยู่ข้างๆเขาหน่อยได้หรือเปล่าทั้งที่เขายังทำร้ายคุณอยู่เลยหรือทั้งที่เขาตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับหยิบดาบมาให้คุณอยู่เลยอะหรือว่าตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหา หรือมีทำอะไรที่มันเหมือนกับทิ้งคุณไปหรือไม่สนใจไม่ได้แคร์เราแต่อยากจะให้เราเนี่ยติดต่อเขาไปอยากให้เราอยู่ข้างๆเขาแล้วเขาเคยถามเราบ้างไหมว่าสองดาบ แล้วเขาเคยถามเราบ้างไหมล่ะว่าตอนที่เราเจ็บปวดตอนที่เราร้องไห้เนี่ยเขาไปอยู่ไหนทำไมเขายิ้มอ่ะทำไมเขาอยู่ได้ล่ะเขาเคยถามเราไหมว่าเราเจ็บมากแค่ไหนที่เราเหมือนกับต้องอยู่คนเดียวเขาเคยถามเราบ้างไหมตอนที่เราถูกเขาทิ้งไปเนี่ยว่าเราต้องทำยังไงต้องอยู่แบบไหนในวันที่เราต้องการเขาในวันที่เราเจ็บปวดในวันที่เราร้องไห้วันที่เหงาเดียวดายเนี่ยไพ่สองดาบในวันที่เราไม่เหลือใครเนี่ยวันที่เรากอดเก็บความเจ็บปวดเนี่ยจนวันนี้เราดีขึ้นแล้วเนี่ย เขาอยากจะให้เราทักเขาไปเขาอยากจะให้เรากลับไปหาเขาเนี่ยเขาคิดบ้างหรือเปล่าว่าเราเคยผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจผ่านมันเจ็บแค่ไหนที่ถูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยเฉยชาหรือลาจากหรือทิ้งกันไปนั่นเองเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับไพ่ The Fool เข้ามานะครับไปรักกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นอายุน้อยกว่าหรือต่างชาติหรือรักทางโซเชียลทางไกลหรือพบเจอกันกับคนที่เหมือนกับเป็น The World ครับ The Fool The World เข้ามา ใครหลายคนคบกับชาวต่างชาตินะแต่ใครหลายคนก็จะคบกับคนที่เหมือนกับอายุน้อยกว่านะครับและไพ่ The Fool ใบนี้บอกว่า เขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เวลามีความสุขเวลาชีวิตที่มีดีชีวิตที่ไปได้ดีเนี่ยเขาจะเป็นไพ่สองดาบ เขาจะไม่นึกถึงคุณหรอกเขาจะปล่อยคุณอยู่ในความเจ็บปวดอยู่ความทรมานอยู่ความเหงาอยู่คนเดียวไปไหนก็ไม่ได้ ให้ไปต่อไปรักใครก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่ทำนายดวงชะตาความรักของคนโสดเลยนะ ถ้าเกิดใครเพิ่งเจ็บปวดเพิ่งเสียใจเพิ่งเลิกมาเกินมา2 เดือนถึง1 ปีเนี่ยคุณอาจจะยังไม่มีใครหรอกผมพูดเลยชาวราศีกันย์คุณอาจจะไม่มีความรักเข้ามาหรอกคุณอาจจะไม่ได้มีการสละโสดหรอกเพราะพลาดสองดาบนะครับมันคือความผ่านความเจ็บปวดมันคือต้องเหมือนกับไปต่อก็ไม่ได้ให้กลับไปหาคนนี้ก็กลับไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอ่ะเพราะไพ่สองดาบเหมือนกับเราไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวามันได้แต่ทำเหมือนกับให้ตัวเองหายเจ็บปวดหายเสียใจก่อนถึงจะไปได้เพราะฉะนั้นไพ่ The Fool ใบนี้ว่าไม่ใช่เขานะที่จะไปเริ่มต้นความรักกับใครง่ายๆเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ถ้าว่าคนรักของคุณเนี่ยเวลาเขาไปได้ดีเวลาเขามีความสุขเขาอาจจะไปง่ายๆเขาอาจจะทิ้งคุณไปง่ายๆเขาอาจจะเลิกลากับคุณไปง่ายหรือเขาอาจจะไม่ได้แคร์คุณหรือไม่ได้สนใจคุณถ้าเขาไปได้ดีหรือเขามีความสุขหรือเขาไม่ได้เสียใจหรือมีปัญหาอะไรเขาก็จะไม่ได้คิดถึงเราอะแต่เวลาที่เราเจ็บปวดเวลาที่เราเสียใจเวลาที่ เราร้องไห้เขากลับหายไปเขากลับนิ่งเฉยเขากลับไม่สนใจ แต่พอเราเริ่มอยู่ได้แล้วพอเราเริ่มมีชีวิตที่ดีแล้วพอเราเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วพอเริ่มเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแล้ว หรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเริ่มยิ้มได้แล้วจากที่เคยร้องไห้เคยเจ็บปวดเคยไปไหนไม่ได้เลยวันนี้เราเริ่มกลับมาอยู่ได้ปกติแล้วเขากลับเริ่มกลับอยากให้เราเนี่ยติดต่อเขาไปเพราะฉะนั้นสองไม้เท้าใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีกันย์ผมบอกเลยว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะมีใครสักคนนึงเขารอคอยคุณว่าคุณจะติดต่อเขาไปหรือเปล่าเขาโฟกัสถึงการที่เหมือนกับมองหาคุณอยู่ นะครับสองไม้เท้าใบนี้หรือ Two of Wands ใบนี้เป็นภาพของคนเขายืนถือไม้เท้าไว้ในมือเพราะเขารู้ว่าชาวราศีกันย์เนี่ยรักเขามากแค่ไหนเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็น Queen ถือถ้วยหรือราชินีถือถ้วยเข้ามา Queen of Cup ผู้หญิงคนนึงที่ใส่ชุดสีฟ้าและถือถ้วยไว้ในมือคุณมีใจเท่าไหร่คุณให้เขาหมดคุณมีเงิน100บาทคุณก็ให้เขา100บาทโดยที่คุณยอมอดยอมเสียใจคุณมีใจให้เท่าไหร่คุณให้หมดเลยแม้สุดท้ายคุณจะไม่ได้รับกลับคืนมาสุดท้ายคุณจะได้ความเจ็บปวดความเสียใจหรือถูกเขาทำร้ายอ่ะแต่คุณก็รักเขาหมดทั้งใจแต่คุณก็รักเขาไปแล้วอ่ะแต่คุณก็เทใจลงใจไปหมดแล้วอ่ะต่อให้ไม่ได้กลับคืนมาก็ตาม เพราะฉะนั้นสองไม้เท้ากับควีนถือถ้วยไปนี่ว่าเขาคงคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่รักเขาสุดหัวใจรักเขาด้วยหัวใจมีอะไรก็ให้เขาหมดมีอะไรก็ให้เขาด้วยความจริงใจเขาคิดถึงคนคนนี้มากๆเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอยากให้คุณติดต่อเขาไปนะเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากให้คุณกลับไปนะแต่เห็นไหมครับผมว่าเขาเคยทำนิสัยไม่ดีกับคุณแต่เขาทำไม่ดีแต่เขาไม่ได้แคร์คุณแต่เขาอยากให้คุณกลับไปมันก็แปลกเนาะที่คนคนนึงอยากให้คนคนนี้อยากให้ชาวราศีกันย์เนี่ยรักเขาต่อไปได้ไหมช่วยทำดีเป็นความสุขความสบายใจช่วยเหลือเขาต่อไปได้หรือเปล่าดูแลเขาต่อไปได้หรือเปล่าแต่เขาไม่เคยดูแลหัวใจเราเลย แต่เขาไม่เคยแคร์ความรู้สึกของเราเลยแต่เขาไม่เคยไปตามเรากลับไปเลย แต่เขาไม่เคยสนใจความรู้สึกของเราเลยว่าเขาให้เรากลับไปเนี่ยให้เรากลับไปให้เราไปตามหาเขาให้เราอยู่กับเขาให้เรารักเขาเนี่ยให้รักกันแต่สุดท้ายต้องเจ็บปวดแต่สุดท้ายไม่แคร์กันแต่สุดท้ายก็ทิ้งกันเนี่ยให้รักกันไปทำไม รักกันเพราะอะไรรักแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านที่ผมจะทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ย เขาต้องการให้คุณกลับไปเขาคิดถึงคุณเพราะเขารู้ว่าคุณดูแลเขาเพราะคุณใส่ใจเพราะคุณช่วยเหลือเขาเพราะคุณคือความสุขของเขาแต่เขาไม่เคยใส่ใจไม่เคยแคร์คุณแล้วเขาอยากให้คุณกลับไปทำไมนั่นเอง นะครับแม้ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณเขาอยากให้คุณกลับไปเพราะฉะนั้นผมขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์คนโสดก่อนเลยไพ่ขึ้นมา Queen ถือถ้วย The World แล้วก็ The Fool อันนี้ผมขอทำนายว่าคุณเนี่ย ความรักคุณอาจจะยังโสดอยู่มีความสุขโสดสวยสบายใจไม่ต้องมีปัญหาเรื่องความรักอันนี้ผมขอตอบแบบนี้นะกันทั่วๆไปนะครับรอบนี้ก็จะไม่รู้ว่ามันจะมีคนเข้ามานะต้องขอโทษด้วยไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ของการทำนายดวงชะตาเรื่องของอนาคตหรือการแนะนำชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนะครับไพ่ใบแรกคือไพ่ The Sun เข้ามา The Sun ในที่นี้คือภาพของแสงสว่าง นะครับคนที่จมมืดจมบอดเสียใจร้องไห้เจ็บปวดกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเหมือนมีคนคนนึงเขาอยากให้คุณกลับไปเหมือนมีคนคนนึงที่เขารู้ว่าเขาได้หัวใจคุณไปอ่ะเขาถึงกลับมาทำอะไรกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้น The Sun ใบนี้ว่าอาจจะมีการกลับมาของใครสักคนที่เขาจะบอกว่าขอโทษคุณ The World ค่อนข้างจะเด่น The Sun ค่อนข้างจะเด่นคนที่เขาเคยทิ้งคุณไปคนที่เขาเคยไม่แคร์คุณน่ะ เขากลับกลายอยากจะบอกว่าเขาขอโทษคุณเพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายชะตาของอนาคต คนที่จากไปจะหวนคืนสำนึกผิดคนที่ทำร้ายคุณเขาจะกลับมาเสียใจทีหลังคนที่เขารู้สึกผิดทำร้ายคุณไปหรือไม่แคร์คุณไปเนี่ยเขาอยากจะขอโทษคุณแต่เขาก็อยากให้คุณเนี่ยช่วยดูแลเขากลับมาเพื่อเหมือนกับเขาเจอปัญหาหรือกลับมาพบกับ The Sun เข้ามาเริ่มรู้แล้วว่าคือคนใครคือคนที่แสงสว่างใครคือคนที่เป็นควีนถือถ้วย ใครคนที่ทุ่มเทหัวใจใครที่ทนยอมอด เพื่อให้เขาอิ่มใครที่ทนยอมเจ็บปวดยอมเสียใจ นะครับและให้เขามีความสุขก็คือชาวราศีกันย์นั่นเองเพราะฉะนั้นควีนถือถ้วยใบนี้บอกเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รักใครด้วยหัวใจรักใครได้เห็นคุณค่าของคนที่เรารักอะ เราเห็นคุณค่าเขาตลอดแหละเรารักเขาอยู่ไหมยังรักเขาอยู่แล้วนะครับแต่ไพ่สองดาบมันเหมือนกับการที่เราไม่สามารถเลือกอะไรได้อะสุดท้ายเราก็ไม่สามารถเลือกอะไรกันอยู่ได้อยู่แล้วอะเพราะเราคิดว่าอะไรควีนถือถ้วย เพราะเราคิดว่าความรักทุกอย่างที่เราให้เขาไปเนี่ยเขาต้องเลือกเราเขาต้องแคร์เราแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเขาจะเลือกเราแต่เขาไม่เลือกเราเราก็ทำได้แค่เพียงเหมือนกับ The World แล้วก็ The Sun สุดท้ายก็ต้องยอมสุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยใครสักคนหนึ่งไปและกลับมาให้อิสระของตัวเองเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองเริ่มกลับมาอยู่ตัวเองให้ได้มันผิดเหรอที่เราไม่ได้กลับไปหาเขามันผิดเหรอที่เราเลิกพยายามมันผิดเหรอที่เราไม่เข้าไปหาเขา ให้เขาทำร้ายอีกมันผิดเหรอ เพราะฉะนั้นลองถามตัวเองดูดีๆสำหรับคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านถ้าเกิดคุณต้องการให้เขากลับไปอ่ะคุณเคยกลับมาหาเขาบ้างหรือเปล่า คุณเคยตามหาเขาบ้างหรือเปล่าไม่ว่าจะทะเลาะอะไรกันก็ตามไม่ว่าชาวราศีกันย์จะทำอะไรก็ตามหรือคุณจะทำอะไรกันก็ตามการกลับมาของคุณเคยกลับมาหาเขาบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือความรักที่เราควรจะกลับไปหากันถ้าต้องการคืนดีหรือต้องการเคลียร์ใจกันถ้าเพิ่งเลิกลากันไปไม่เกิน 2-4 เดือนเท่านั้นแต่เกิดเลิกกันไปเกิน7เดือนขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องตามแล้วนะก็มาเริ่มทำนายดวงชะตากันต่อนะครับไพ่ขึ้นมาว่า The Strength เข้ามานะครับจะเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่อยู่กับสิงโตอ่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับ The Strength ใครเคยรู้สึกเหมือนกับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างไหมครับพยายามอดทนก็แล้วเวลาเขาด่าว่าเวลาเขาทำร้ายเราเวลาเขาไม่ต้องการเราเวลาเขาไม่แคร์เราเนี่ยเราเคยพยายามอดทนไหมครับไม่พูดอะไรก็แล้วเรารู้แล้วว่าเขามีคนอื่นเรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เรารู้แล้วว่าเขาไม่แคร์เราแต่เราก็เหมือนกับคนที่อดทนไม่ว่าไม่พูดเราคิดว่าเรารักเขาเลยยอมรับในสิ่งเขาเป็นให้อิสระเขาให้เขาสบายใจเวลาอยู่กับเราแต่สุดท้ายความให้ความสบายใจกับเขาเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ The Strength เข้ามา กลับกลายเป็นเราที่เหมือนกับปล่อยเขาอิสระมากเกินไปจนกลายเป็นเราเนี่ยต้องมาทำร้ายตัวเองกลายเป็นเราที่เจ็บเองเพราะความเชื่อใจเพราะความไว้ใจ เพราะฉะนั้น The Strength ใบนี้บอกว่าวันนี้คุณกลับมาเข้มแข็งแล้วนะวันนี้คุณกลับมาเป็นไพ่ The World แล้วนะ คุณลองมองตัวดูสิคุณลองมองดูร่างกายคุณลองส่องกระจกดูสิว่าตัวคุณกลับมาเป็นตัวเองแล้วนะคุณกลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นเกิดคุณเคยเจ็บปวดเสียใจร้องไห้หรือทุ่มเทความรักกับใครแล้วเขาทิ้งคุณไปแล้วเขาไม่แคร์คุณ วันนี้คุณกลับมาแคร์ตัวเองแล้วนะ วันนี้ถึงเวลาแล้วนะที่คุณต้องกลับมาแคร์ตัวเองวันนี้ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะเหมือนกับไพ่ The Strength เข้ามา กลับมารักตัวเองมากขึ้นกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นกลับมาเข้มแข็งกับตัวเองมากขึ้นกลับมาห่วงใยตัวเองมากขึ้นเพราะคุณเคยรักใครสักคนหนึ่งเป็นควีนถือถ้วยเข้ามา เคยรักใครสักคนหนึ่งมากๆรักมากกว่าตัวเองอะห่วงใยใครสักคนหนึ่งมากๆมากกว่าห่วงตัวเองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการเสียใครสักคนหนึ่งไปอะมันเลยบอกว่าถึงเวลาที่ต้องกลับมารักตัวเองหรือกลับมาดูแลตัวเองแล้ว กลับมาเหมือนกับถึงเวลาที่ต้องรักตัวเองแล้วนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับตำแหน่งที่9ไม่ใช่ใบสุดท้ายสุดท้ายใบนี้นะครับ ขอโทษทีไพ่ตำแหน่งที่ 9 เป็นไพ่ Four of Swords เข้ามาหรือไพ่สี่ดาบ นี่คือไพ่แนะนำของความรู้สึกของชาวราศีกันย์หลายๆท่านว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่ารักใครสักคนมากๆแต่เขาเงียบหายไปแต่มีปัญหาแล้วเขาเงียบมีปัญหาทีไรเขาเงียบตลอดมีปัญหากันทีไรเขาเหมือนกับคนที่ไม่เคยพูดอะไรกับเราไม่เคยแคร์เราเลยแต่จะกลับมาคุยกับเรากลับมาแคร์เราก็ทุกครั้งที่เขามีปัญหากับคนอื่นหรือเวลาที่เขาชีวิตของเขาไม่มีความสุขเวลาชีวิตของเขาเสียใจเขากลับมานึกถึงเราไพ่สี่ดาบหมายถึงว่าบางทีมันก็ควรจะพอแล้วนะกับการที่ให้อภัยใครสักคนหนึ่งมันตั้งกี่ครั้งแล้วแต่กลับกลายเป็นดาบข้างหลังเนี่ยมันสี่เล่มแล้วที่เป็นปักข้างหลังเราอะ เพราะฉะนั้น Four of Swords หมายถึงว่าคือการหยุดพักมันเหมือนกับถามว่าเรายังรักอยู่ไหมควีนถือถ้วยยังรักอยู่แล้ว The World ให้อภัยอยู่แล้ว นะครับ The Sun ให้อภัยให้โอกาสอยู่แล้วแต่ไพ่ขึ้นมาว่า Four of Swords นะครับแต่มันเจ็บเกินที่ต้องโดนอีกครั้งแต่มันเจ็บเกินที่จะต้องเหมือนกับรักให้ตายก็คงไม่ไหวอะรักให้ตายก็ไม่เอาแล้วอะได้คืนแต่ใจมันเจ็บแล้วจำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่เป็นอย่างว่ารักให้ตายก็คงไม่ไหวมันถึงเวลาที่ต้องรักตัวเองแล้วมันถึงเวลาที่เราต้องนิ่งเฉยหยุดพักกับปัญหาที่เป็นแบบนี้ตั้งกี่ครั้งแล้วที่เขาทำร้ายเรากี่ครั้งแล้วที่เขาทำแบบนี้แล้วกลับมาขอโทษเราทีหลังกี่ครั้งแล้วที่ทำแบบนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยชาวราศีกันย์ต้องกลับไปหาเขาด้วยก็มีเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องบอกตัวเองว่าบอกตัวเองหยุดได้แล้วบอกตัวเองพอได้แล้วพอไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า Seven of Swords หรือไพ่เจ็ดดาบอย่างที่บอกไปถ้าคนที่เขารักเราจริงๆเนี่ยเขาจะทำร้ายเราแค่ครั้งเดียวแต่เกิดคนที่เขาไม่รักเราคนที่ต้องจะเดินจากไปหรือคนที่เหมือนกับไม่ซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นปัญหาเราเนี่ยอาจจะเป็นคุณอาจจะพบเจอคนที่รักที่เจ้าชู้หรือว่าคุยคนอื่นแอบทำอะไรลับหลังไม่ซื่อสัตย์หรือโกหกหรือทำร้ายจิตใจคุณหรือทะเลาะกับคุณตลอดหรือตั้งใจจะเลิกลาคุณไปหรือไม่ใช่คู่คุณเนี่ย เขาจะหาเรื่องคุณแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดดาบไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนรักกันจริงๆเนี่ยเขาทำครั้งเดียวทำสองครั้งสามครั้งเนี่ยก็พอแล้วนะไม่ใช่ว่าหยิบดาบมาตั้งกี่เล่มเนี่ยมาคอยทิ่มแทงข้างหลังเรา มาคอยทำร้ายเรามาคอยทิ่มแทงมาคอยทำให้เราเจ็บปวดเสียใจอ่ะทั้งที่เราก็รักเขาสุดหัวใจทั้งที่เราทุ่มเทเขาหมดหัวใจอ่ะแต่เขากลับทิ้งมันเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกชาวราศีกันย์ท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขายังส่งคุณอยู่เลยนะคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันทางโซเชียล นะครับเขายังคอยดูคุณอยู่เลยเขายังแอบส่งคุณอยู่เลยแต่เห็นไหมครับเขาไม่ได้กลับมาหาคุณหรอกเขาไม่ได้สนใจคุณหรอกถ้าเขาไม่มีปัญหาอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเจ็ดดาบเขาอยากคุณกลับไป แต่กลับไปเนี่ยเขาก็ยังทำแบบเดิมหรือเขาจะเป็นนิสัยแบบเดิมอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นเราตัดสินใจตัวเองดีๆว่าเขาเปลี่ยนไปหรือยังเขากลับไปเป็นคนที่เป็นสิ่งถือดาบหรือยังเลิกวางดาบไว้ในมือแล้วกลับมาด้วยความรู้สึกที่เป็นขาวสะอาดหรือยังชัดเจนกับเราหรือยังแคร์เราง้อเราเหมือนกับที่เคยง้อหรือยัง เพราะฉะนั้นให้คนรักของคุณเนี่ยง้อคุณรักคุณกลับมาหาคุณและกลับมาเป็นคนเดิมคนดีไม่ใช่กลับมาเป็นไพ่เจ็ดดาบกลับมาก็ไม่ซื่อสัตย์กลับมาก็ยังไม่เหมือนเดิมกลับมาก็ยังเหมือนกับไม่พอยังจะไปต่อเงี้ย เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาครั้งนี้มันเกิดมาแล้วเนี่ยมันควรจะจบไม่ใช่กลับมาแล้วทำร้ายกันอีกอันนี้แนะนำเฉยๆนะสำหรับคนที่มีปัญหากันนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Goldilocks นะผม Entitlement นะครับ Entitlement นะครับผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งก็ขอโทษด้วยนะกันไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเพื่อนเป็นตุ๊กตาหมี3ตัวเป็นหมี3ตัวอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ Goldilocks นะครับก็จะบอกว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยผมจะบอกว่ามันคือสิทธิ์มันคือความสิ่งที่เราควรจะเป็นสิ่งที่เราจะเข้ากันได้กับใครสักคนหนึ่งหรือรักใครสักคนหนึ่งนะครับถ้าเรารู้ว่าความรักครั้งนี้เราเข้ากับหมีตัวนี้ไม่ได้เราเป็นเพื่อนกับหมีกันนี้ไม่ได้มันไม่ใช่ตัวเราอะต่อให้จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งไงก็ตามเนี่ยถ้าเขารักเราที่หัวใจจริงๆเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนกับเพื่อนคนหนึ่งนะที่เรารักด้วยหัวใจจริงแต่ถ้าเกิดเขาเป็นสิงโตเป็นเหมือนกับสัตว์ตัวหนึ่งที่ เราเลี้ยงยังไงรักเขาให้ตายยังไงไว้ใจยังไงก็ตามสุดท้ายเขาแว้งกัดเราสุดท้ายเขาเป็นเพื่อนที่เหมือนกับไปอยู่กับ สิ่งที่เขาอยากจะเลือกสิ่งเขาอยากจะเป็นเราก็เชื่อเขาแล้วเราก็รักเขาแล้วสุดท้าย entitlement นะครับผมบอกชาวสีพฤษภ บอกชาวสีกันหลายท่านว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นเหมือนกับมันก็สิทธิ์ของกันและกันและกันมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอนะกัน เพราะใช่ไปนี้ว่าคุณถือถ้วยคุณอาจจะรักใครสักคนหนึ่งมากๆคุณอาจจะให้เขาไปสุดหัวใจให้ไปทั้งหมดแล้วแต่ให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่พอเนี่ยเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่า entitlement มันก็สิทธิ์ของเธออยากจะซึ้งอยากจะดีกับใครนะครับเธอก็ต้องปล่อยฉันไปเขาก็ต้องปล่อยคุณไปนะครับไม่เป็นไรหรอกแค่คนคนเดียวแค่นั้นเองไม่เป็นไรหรอกแค่คุณก็กลับไปอยู่ของคนที่ของคุณฉันก็อยู่ในที่ของฉันเพราะฉันรักเธอสุดหัวใจเพราะฉันทำไปหมดแล้วอะแต่เธอไม่พอสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเกิดความรักครั้งนี้มันพอ Goldilocks มันก็ควรจะเป็นเพื่อนที่กลับมาเป็นเพื่อนที่รักกันเพื่อนที่เข้าใจกันความรักความสุขที่รักกันจากหัวใจจริงๆไม่ใช่ว่าปล่อยคนนึงเนี่ยรักไปเจ็บไปรักไปแล้วก็ไว้ใจแล้วก็สุดท้ายคุณก็ทำร้ายฉันเหมือนเดิมนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับพอดีผมอัดคลิปเยอะนิดนึงนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ